คุณสมศรีคือแม่ผมเอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของแผลกดทับเนาะ เพราะว่าแผลกดทับมันเป็นปัญหาที่หลายๆคนต้องเจอในกรณีถ้าหากว่าเราดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของสารที่มักจะผสมใน ครีมหรือว่าตัวยาที่ใช้รักษาแผลนะครับ สารที่มีฤทธิ์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นสารประกอบที่สำคัญในการสมานแผลและก็สร้างเนื้อเยื่อใหม่นะครับวันนี้จะยกตัวอย่างมาแค่สามสารนะครับผม ตัวอย่างแรกนะครับ จะเป็น protein free dialysate of calf blood นะครับ หรือ โซโคเซริล นะครับผม ซึ่งเป็นสารสกัดจากเลือดลูกวัวที่ไม่มีโปรตีนนะครับ เป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการหายของแผลแล้วก็ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ด้วยนะฮะ สำหรับยาทาแผลที่มีสารผสม ดังกล่าวนะครับก็จะเป็นจะเป็นยาที่ชื่อว่าโซโคริลเจลนะครับ ซึ่งยาตัวนี้จะมี protein free dialysate of calf blood เนาะ เป็นตัวประกอบหลักนะครับ ยาตัวนี้ผมดูแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีขายในไทยหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวยาตัวนี้เคยเป็นยาที่ฮิตนะครับ แล้วก็มีกระทู้ในพันทิปที่เป็นกระทู้รีวิวด้วยนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้รู้สึกว่าแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าในไทยจะเลิกผลิตแล้วนะครับ แต่ต่างประเทศนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ หากใครเห็นตัวยาเนี่ยในต่างประเทศก็ลองมาพูดคุยกันข้างล่างคลิปกันได้นะครับผม ตัวยาที่สองนะครับจะเป็น ดีพาทินอลนะครับ หรือว่าเป็นโปรวิตามิน บี ห้า นะครับ หรือจะเรียกว่าเด็กพาทินอลก็ได้เนาะ ซึ่งเป็นวิตามิน บี ห้า ในรูปของโพคูซอลนะครับเป็นสารที่ช่วยให้ผิวหนังแล้วก็เนื้อเยื่อบาดเจ็บได้รับการฟื้นฟูนะครับผม ยาทาแผลที่มีสารดังกล่าวก็จะเป็นที่หาง่ายๆนะครับผม ก็จะเป็น Bepanthen เนาะ ซึ่งบ้านผมเองก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ตัว Bepanthen มันจะมีหลายหลายรูปแบบนะครับผม ลักษณะหลอดมันจะคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าที่เราใช้อยู่ที่บ้านใช้อยู่นะครับ จะเป็น Bepanthen First Aid นะฮะ ซึ่งตรงหลอดเขาก็บอกไว้เนาะว่าเป็นฆ่าเชื้อแล้วก็สมานแผลนะครับ ตัวนี้ยังมีขายอยู่แล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า ดูดีๆนะ เพราะว่ามันจะมีทั้งแบบ เจลสำหรับทาผ้าอ้อม มี Healing Cream ที่เอาไว้ป้องกัน แล้วก็ First Aid เอาไว้สำหรับทาแผลนะครับ ถ้าจะเอาไว้ทาแผลก็แนะนำเป็น First Aid เนาะ อันนี้ยังหาซื้อได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น Asiatic acid หรือ Asiatic glycoside นะครับผม หรือ Madecassoside นะครับ อันนี้เป็นสารสกัดจากใบบัวบกเนาะ เป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วยนะครับ ยาทาแผลที่มีสารดังกล่าวผสมอยู่ก็จะมี Madecassol cream นะครับ
Oh my gosh!
เพิ่มเติมจากสามสารที่ผมพูดข้างต้นเนาะ เพราะว่า เอ่อระหว่างที่ผมหาตัวยาบางตัวที่ว่า มันยังมีขายอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไปเจอกับตัวยาตัวยาหนึ่งนะครับ ครีมนี้เรียกว่าเอ่อ Fullext Ointment เนาะ ส่วนประกอบหลักๆก็คือ Chlorhexidine Gluconate นะครับ เป็นสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อบริเวณบาดแผลของผิวหนังเนาะ แล้วก็จะมีกลูโคโปรตีนนะครับ หรือไกโตไคเนสนะครับ เป็นสารสกัดจากเลือดวัว เห็นได้ไหมว่าสารสกัดจากเลือดวัวก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ ตัวยาก่อนหน้านี้มันจะเป็นสารสกัดจากเลือดของลูกวัวเนาะ อันนี้เป็นเลือดวัวโดยตรง ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อในแผลให้เติมเต็มแผลได้เร็วขึ้นนะครับ ป้องกันเกิดการเกิดแผลเป็นได้ หลายคนอาจจะฟังว่า เอ๊ะ เลือดวัวมันดูมีประโยชน์ อย่าไปใช้เลือดสดเด็ดขาดนั่นเดี๋ยวติดเชื้อในกระแสเลือดเอานะครับ แล้วก็จะมีปิโตรเลียมเจลลี่นะครับ เป็นสารที่ช่วยให้แผลไม่ติดกับผ้าก๊อซ ลดการแห้งของแผลและป้องกันการทำลายของเชื้อนะครับ บางคนอาจจะแบบแผลติดเชื้อแล้วมันจะแบบ มันจะหายช้าเนาะ ก็อันนี้ก็ช่วยป้องกันตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีไบโอฟลาโวนอยด์นะครับ เป็นสารสกัดจากพืชที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสารสกัดจากใบว่านหางจระเข้ที่มีฤทธิ์บำรุงผิวหนังนะครับ ช่วยให้ผิวหนังและเนื้อเยื่อบาดเจ็บได้รับการฟื้นฟูได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ ตัว ยาเนี่ยเป็นหลอดสีฟ้าๆเนาะ อันนี้หาได้ทั่วไปนะครับ ยังเห็นมีขายอยู่นะครับผม เพราะว่าเห็นรีวิวแล้วก็มีเสียงตอบรับมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับตัวยาตัวนี้ ก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee Lazada หรือว่าในแอปพลิเคชันที่คุณสะดวกนะครับผม ก็ลองไปหาซื้อดูแล้วกันเนาะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้ากับคุณสมศรีคือแม่ผมเองนะครับ